สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน PremiumDrinks พามาชม งานติดตั้งระบบกรองน้ำใช้อีกหนึ่งโปรเจกต์ที่น่าสนใจ ซึ่งเราเดินทางมาที่ อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี กับภารกิจติดตั้งระบบกรองน้ำใช้สำหรับธุรกิจเกี่ยวกับอาหาร ที่ต้องการคุณภาพน้ำที่ดี สะอาด และมีมาตรฐานรองรับการใช้งานในเชิงพาณิชย์ ซึ่งต้องสะอาด ปราศจากกลิ่น สี ตะกอน และสารปนเปื้อนต่างๆ เพื่อไม่ให้ส่งผลต่อรสชาติ ความปลอดภัย และสุขอนามัยของผลิตภัณฑ์ที่จำหน่าย เราจึงวางระบบแบบครบชุด เพื่อรองรับการใช้งานที่ต่อเนื่องในทุกวัน เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของอุปกรณ์ที่เลือกใช้กันต่อเลยครับ ว่ามีอะไรบ้าง และทำไมถึงเหมาะกับธุรกิจอาหารในลักษณะนี้ครับ สำหรับระบบกรองที่เราเลือกใช้ในวันนี้ โดยใช้ถังไฟเบอร์กลาสขนาด 50 ลิตรจำนวน 3 ถัง ถังใบแรกเราบรรจุสารกรองแมงกานีส ที่มีคุณสมบัติในการกำจัดเหล็ก ซึ่งเป็นสาเหตุของตะกอนแดง คราบสนิม และกลิ่นโลหะ หากปล่อยให้ตกค้างในระบบน้ำ จะทำให้สุขภัณฑ์และท่อน้ำเกิดคราบสะสมได้ง่าย ถังใบที่ 2 เป็นถังที่บรรจุคาร์บอนชนิดเกล็ด ทำหน้าที่ดูดซับกลิ่น สี คลอรีน และสารอินทรีย์ที่อาจปนเปื้อนมากับน้ำ ช่วยให้ได้น้ำที่สะอาดใส ไม่มีกลิ่นรบกวน และปลอดภัยต่อการใช้งาน ถังใบที่ 3 คือถังกรองเรซิน ซึ่งออกแบบมาเพื่อลดความกระด้างของน้ำ หรือแคลเซียม แมกนีเซียมที่อยู่ในน้ำ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดคราบตะกรัน ในเครื่องใช้ไฟฟ้า เช่นเครื่องทำน้ำอุ่น หรือการต้มน้ำ รวมถึงยืดอายุการใช้งานของระบบท่อน้ำภายในบ้าน หรือโรงงาน พร้อมติดตั้งเกจวัดแรงดัน 150 psi เพื่อควบคุมการทำงานของระบบให้เหมาะสม และมีระบบล้างเรซินด้วยเกลือ เพื่อช่วยฟื้นฟูการทำงานของสารกรองในระยะยาวครับ การแยกสารกรองในแต่ละถังเช่นนี้ จะช่วยให้แต่ละชนิดทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยไม่รบกวนกัน ทำให้คุณภาพน้ำที่ได้หลังการกรองมีความสะอาด และเหมาะสมกับการใช้งานในเชิงธุรกิจครับ
ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเทสน้ำเอาใหม่ อันนี้จะเป็นน้ำที่ผ่านระบบกรองแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ เทียบกับน้ำที่ยังไม่ได้ผ่านระบบกรองนะครับก็ โทนสีม่วงหรือว่าสีส้มนะครับ เป็นโทนสีเข้มๆก็จะ มีคราบตะกันแล้วก็คราบหินปูนอยู่นะครับ ส่วนโทนสีฟ้านะครับ ก็จะไม่มีคราบหินปูนแล้วก็คราบตะกันนะครับ